Why you is in the mood fucking เอ้ย นี่ไง ครับทุกคนวันนี้เราก็มาตามหาเด็กปากแซ่บกันนะครับทุกคนเอออย่างที่เห็นไปในชื่อคลิปเลยนะครับทุกคน ก็นี่นะครับผม pleumgame นะครับไม่ใช่ใครอื่น ในตัวศิลกิจระยองมีอะไรใหม่ เชียยูโรก็อยากได้แต่ไม่มีตังค์ทุกคนจะกดไลค์กดติดตามเลยครับผมจะได้ถึง สี่พัน ชั่วโมงและก็ หนึ่งพัน คนผู้ติดตามนะทุกคน โอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ได้เวลาไปกันละเดี๋ยวก็ไปกันเลยครับทุกคนจังหวะนี้ผมอาจจะพูดไม่ได้มากนะครับเนื่องจากผมเจ็บปากนะครับปากผมเป็นแผล อืมเจ็บเจ็บ อืมกระโดดเปี้ยง เราจะดักมันอยู่ตรงนี้นะครับจังหวะนี้มาแล้วนี่เอาใครไล่เราอ่ะนาย ยืมปืนหน่อยนะ เฮ้ยทำไมผมแปลมันพุ่มไม้ไม่ได้อ่ะ เฮ้ยตาย เราต้องเปิดไมค์กัน โอ้ทุกคนครับผมลืมไปว่ามันเปิดไมค์คุยไม่ได้ ผมทำไงดีผมจะเกรียนให้เขาด่ายังไงดีครับทุกคน อืม ทำไงให้เขาด่าวะทุกคน อืมทำไงดี อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว จังหวะนี้มันต้องอย่างนี้เอ้ย And his body แล้วจังหวะนี้เพื่อนเจอ นี่ไงเพื่อนหนึ่งนัดเดียวมันก็ตายแล้วเพื่อน เพื่อนอย่าบอกนะเพื่อนตายนะแมวนะ ทางนู้นครับทุกคนทางนู้น จังหวะนี้เพื่อนเก็บกันไป เรียบกันเลยทีเดียวเชียว จังหวะนี้ pleumgame เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาโดนหลังไอ้บ้า โอ้ เอ็งมาหลบหลังพี่อย่างนี้ได้ยังไง รอโคโน่หมดดิเพื่อน ผมบุกเข้าไปเลยไหม ตั้งไงบอกเพื่อ ตั้งไงบอกทำเรื่ออะไรดิ ไอ้ฉันเราก็ไม่เข้าใจ โอเคครับทุกคนจังหวะนี้ก็ซื้อไปดิไอ้พวกไอ้บอลไม่ต้องไม่จำเป็น อ๋อ thank you เพื่อน อยากเก็บสี่ทุกคนแต่ไม่ได้รอด ฝั่งตรงข้ามมีคนเก่งเยอะมาก ทำไงดี วิ่งตามเพื่อนแล้วกัน โอเคผมรู้ละ น่าจะขึ้นไปดวลกับเพื่อนผมแน่นอน เพราะฉะนั้นผมจะขึ้นไปอ้อมมันครับทุกคน สองร้อย ไอ คิว เฮ้ยเพื่อนอย่าบอกนะเพื่อนเก็บหมดเพื่อนให้เหลือให้เราเก็บบ้างดิ อืมโอ้เพื่อนไม่เหลือให้เราเก็บบ้างเลยอ่ะ เฮ้ยนายก็โหดกันเกินไป เราต้องมี พวกนายก็โหดกันเกิน นี่กะมาตามหาเด็กเกรียนนะเนี่ย โอ้ยแล้วก็เปิดไมค์ไม่ได้ด้วย โอ้เกิน เกินอ่ะทุกคนโคตรเกินเลย โอเค จะซุ่มอยู่ตรงนี้นะทุกคน เอ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง โอเคเดี๋ยวผมจะไปทางอื่นดู เพื่อนมาทางอื่น โอ้ยจุ๊บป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 ุ๊บ โอ้ยเกือบเกือบเกือบ เฮ้ย ระวังเพื่อนมีสองตัวนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำ โอ้ยอื้อยิงเข้านัดเดียวเฮ้ยเกิน อะไรวะ เพื่อนเก็บมันให้ได้นะเพื่อน เราคงต้องแสดงทักษะฝีมือและความเก่งฉกาจของเราให้โลกรู้แล้วสินะ ถ้าเราเห็นถ้าเราอ่อนเกินไป โลกก็จะไม่นับถือเรา เราก็อาจจะแพ้ อย่างราบคาบและง่ายดาย ฉะนั้น เราต้องใช้ความเก่งกาจเข้าสู้ ถ้าเราใช้ความอ่อนแอเข้าสู้ Why you in the mood fucking now ในกับเบนรู Why what to do the day play คือ baby I playing by rule Why you is in the mood fucking เอ้ย นี่ไง
มึงยังไม่ตาย เหลือเชื่อจริงๆ นี่ขนาดยมพบาลยังลังมึงไว้ไม่อยู่
เอ้ยเดี๋ยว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 สองนัดไม่ตาย เกิน เกินอ่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวเมื่อกี้มันเลือดเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย เอ็งก็เกินนะ ขนาดนี้แล้วเอ็งนี่ ข้าอุตส่าห์ ยิงล้มไปตั้งตัวหนึ่ง เอ็งจู่ๆมายิงฟันราบทิ้งได้อย่างไร ระวังหลังด้วย สวยหัวแตกหนึ่ง เยดอจังหวะนี้สามตัวเพื่อนจะสู้ไหวไหมฮะ ถ้ามีไอวอลเยอะก็พอได้ โคโน่ไม่มีว่ะทุกคนโคโน่เพื่อนผมไม่มี แย่ละเอาไงดี จังหวะนี้ ฟ้ามาสด่านสุดท้ายแล้วละ Why you is in the mood fucking out like a being rude Why what to do the day play cool baby I ping by you Why you is in the mood fucking out like a being rude Why what to do the day play cool Why you is in the mood ฮึบเฮ้ยคิดแล้วละ ฮึบ อู้ดึบ ไหวจุยตินามูอ่ะ เปิดไปเลยเพื่อน นี่ไงให้เพื่อนเปิดก่อนแล้วเราตาม มันน่าจะยังไม่รู้ว่าเรามีสามสี่คน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ้าว โอ้ เล่นระเบิด ไอ้พวกเล่นระเบิด เพื่อนสู้ๆเพื่อน เพื่อนตัวข้ามึงไม่ยิงวะ โอ้ไม่ใช่เด็กหัวร้อนนะกูในหัวร้อนแล้วเนี่ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โหครับทุกคนจังหวะนี้โคตรหัวร้อนเลย เมื่อกี้นี้มึงมีปุ่มมึงไม่ยิงเหรอ มึงเก็บปืนเอาก็ได้ โอ้โห ไม่ใช่เด็กหัวร้อนนะกูนะหัวร้อนแล้วเนี่ย อ๋อ ทุกคนครับวันนี้ก็ จบไปด้วยหมัดสวยๆหนึ่งหมัด เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
Still you're not by my side. One more time, let me close my eyes. I know it's not what it seems for me and my.